วันนี้ดอนจะมาทำหน้าที่ที่สุดในตำแหน่ง forward นะครับ ตำแหน่งตัวช่วย ไอเฮจิกับไอนักดับเพลิงนี่ไม่ไหวเดี๋ยวต้องดู การแฟมเป็นจิตวิญญาณ ไม่ได้บูลลี่นะเว้ย แค่ช่วยเพื่อนหลุดเฉยๆ อ้าวอ้าวยัง
And his name is John C.
ว้าว ตัวทองมาเพื่อน กูไปแล้ว ไป บอกแล้วดอนอะทำหน้าที่แฟมได้ดีที่สุด
Hey, hey!
Here we go!
ไอ้เหี้ยแม่งคนลูลี่เลย เฮ้ยแม่งตัวทอง โอ้ โง่ โอ้ยมันลมกู